สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาเกี่ยวข้าวหน้าหวานคือเก่าท่านผู้ชม สบายดีท่านผู้ชม เกี่ยวข้าวหน้าหวาน
เอาเนาะมื้อนี้เนาะ ใบบัวเนาะ บัวบานแล้วก็บัวจูม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีชื่อยังไง ลง บัวพาเออสาวสาวโบ
ซาโบ
บัวพาแล้วก็ใบบัว
ซาโบ อืม
มื้อนี้ก็มาเกี่ยวข้าว หวานคือเก่าข้าวเตี้ยข้าวสูงพี่น้องเอ้ยปวดแอวอยู่นี่ ไอหัวสองนาทีบ่
เตี้ยแหน่สูงแหน่ เตี้ยแหน่สูงแหน่
เตี้ยเนี่ยสูงเนี่ยบรรยากาศก็เป็นใจขนาดพี่น้องเอ้ย
คือ
ครึ้มมื้อนี้ครึ้ม ครึ้มลมเย็นว่อยๆเนาะเย็นสบายชาวนาพี่น้อง
อากาศดีขนาด อันนี้หวานเขาป้นได้นี่เขาเตี้ยกับเขาสูงปนกัน
ข้าวปนข้าวเตี้ยกับข้าวสูง
มันก็เลยอยากง่ายไงเกี่ยวกัน มาเด้อมาเกี่ยวขาวน้ำซาโบก็ซาโบผ้าเด้อเกี่ยวข้าวยุง เกี่ยวข้าวยุงท่านผู้ชม ข้าวยุงข้าวก้อยก็ผาดไปแล้ว
มื้อนี้ก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดไห่ได้เจ็ดไห่เนาะไห่ที่แปดกำลังเกี่ยวอยู่
ก็พลาดไปแล้วท่านผู้ชม
มื้อนี้ข่อยเป็นมือกล้องเนาะ
อืม เออเออ
แบบเป็นมือกล้องอยู่ดีพี่น้องเอ้ยยืนถ่ายซื่อแล้วก็บ่ต้องเกี่ยว
คอยนี่เป็นไผเนาะ คอยนี่เป็นไผวะ เป็นไผสจินเป็นมือเกาะมือ
มื้อนี้มื้อนี้ใบบัวเป็นเป็นมือกล้อง
เออใบบัว
แล้วก็บัวผ้ากับสาวโบเกี่ยวเข่า แดดแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็ย่อง อ้าวขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อืมยังตีคำเพลงตึงๆนะเด้อ
เพนทับหลังแล้ว
หายพอสั้นก่อนเท่าจังสั้น
อ่า คลิปนี้ก็หยุดไว้สำนีแล้วเนาะพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งชั้นเขาเที่ยง <laughs> ชั้นเขาเที่ยง เดี๋ยวโอ้ย กินข้าวเที่ยงเนาะลงเดี๋ยวลงอีกตอนแรง หาก่อน
คำคม นางมาเกี่ยวเขามือนี่ อากาศดีนางก็เลยมาซอยเกี่ยวเขา เบิ่งท่านผู้ชม
สบายดีแล้วท่านผู้ชมข่อยเด้อใบบัว
<laughs>
นี่นี่ให้รู้จัก ซึ่งข่อยบูจักคนเบิ่งก็เถอะ
นางโสดผัวบ่มีจีบได้
แม่น
<laughs>
ยังโสด
ไผใจดีก็ผาเงินมาให้ใส่นี่ <laughs> พอได้ขาเติมเน็ตบ่ เบิ่งแน่พี่น้องข้าวก้อย ข้าวก้อยของข่อย เกี่ยวข้าวก้อยตักใส่ตักครัวผู้ สอดกันปันอีช่าง สอดกันสอดไปสอดมา อืมจ้าบ่ผ้ากัน
ยังเอื้อม
ตอนนี้เฮาก็ แล้วไปแล้วครึ่งหนึ่ง หน้าโนนหน้าหวานไหมยังอีกครึ่งหนึ่ง ครึ่งนี้ไปพี่บ้าน
ไอ้เอ้ยแนวเคยเคยสองเฮานั้น ให้มันแทนดอก
แม่นหมดขาวเรื่องขึ้นไปนี่ที่ซาโบ
บ่ว่าหวานดอกคือ
ให้เห็นแม่นหน้าซาโบเบิดนี่
อ้อยตามลมไปตามน้ำ
ขาวเรื่องนี่แม่นเบิด นี่เขตนี่เรื่อง ขาวซุกขึ้นไปหาเทียง แม่นเบิดท่านผู้ชมเอ้ย หน้าซาโบ โอเคเนาะเดี๋ยวซาโบก็ขอตัวเกี่ยวเขาก่อน ขึ้นแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้เขาก็ขึ้นแล้วเนาะ เพราะว่าได้แพ้เกี่ยวกับก้อมือ เกี่ยวก้อมือท่านผู้ชมเลือดออก ซาโบผ้าเอา หยำใบใหม่ใบหญ้าคิ้วใส่ให้
หน้าปูวาน ปูสองวาน
เลือดออก ก็เลยขึ้น
ว่ากันกระเจ้าดำท่านสีงาม
เลือดซึม
นี่ดำหมูท่าน
เลือดซึมอยู่ท่านผู้ชม
ดำหมูท่านฝน เออดำมัน
ถุงมือมันขาดมันก็เลยกอมือ
ดำละ ว่าละดำท่านฝน
โอ้เจ็บเจ็บ
มันดำอะไรน่ะพอดีง่าย
เลือดเลือด คอขางเล็บ อะยัง เลือดซึม เลือดซึมท่านผู้ชม เอาผักขะแยงไปเห็นยัง
เก็บขึ้นไปตากไว้
อืม ไปไป ไปย่ำมาหุงตั้มบัด มีแนวติดแผลอยู่หน้าบ่อยู่เทียงบ่ ขึ้นได้แต่หน้ามาพี่น้อง หลังจากซาบัวผ้าเห็ดแผลให้แล้ว ก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบัด ซาบัวผ้ากับสาวยังเกาะใบบัว
ใบบัว
สาวใบบัว
อืมอืม
เฮ็ดกินสิตำมะฮุงค่ะ ตำแซ่บๆเด้อ
ตอนขุงนะก็สุดยอด สุดเยกเลยนะ สิทธิ์สำนักไหนไม่รู้เลย
ตัด ไปแล้วบ่
อืม นี่เอื้อยก็เจ็บเกี่ยวก็ เกี่ยวก็มือ
มาถือยังเสมอเพิ่น
ไม่ไม่จะประวัน เพราะว่ามันถามว่าให้เห็นให้เห็นเห็นดีเองมัน น้อยหน่อยเห็นหน่อยนี่
ลงรอบบ่ายท่านผู้ชม ลงรอบบ่าย โอ้สาวบัวผ้ากับสาวใบบัวเกี่ยวเขา ตอนนี้ก็มาหมัดขาวกู้ขาวคือเก่าท่านผู้ชม พอวังได้นี่มันกะแหลมาอีกเลยย่านพ้นห้ำ ว่าสิบกู้ก็ได้กู้คือเก่า ย่านพ้นห้ำกันดีกว่าแก่ มันแย่มันสิแก่บ่ทันก็เลยกู้ซะ คันมันสิตกให้มันตกโลดบ่ตกแล้วก็อย่า บ่ตกก็สิเกี่ยวต่อมื้ออื่น คันมันตกก็หยุด มัดหมดเลยเกี่ยวแล้ววังใดนี่ก็มัด เก็บเรียบเลย
เพิ่นหัวกับหัวแต่แท้ เพิ่นหายนะเนาะ
ใช่
เช้าลิ้นเพิ่นอะไร ให้ก็บ่ได้มีน้ำตาไหล
อ๋อซอเอื้อยเลย
ไปนะแม่คือกันได้ก็ได้ ไรแม่เขาแม่เท่าอีกแล้ว น่ะ น่าน่าน่าเขากระตุกเราไปจ้าค่ะกระตุกบ่ได้ปิดนะค่ะ
เฮ็ดหยังสองคนนั่นเหรอ
เขาเราไปจ้า พี่เล่นเขาเราไปจ้าค่ะ
ได้พอดีได้พอดีบ่โหลดหนึ่ง
เรือไปจ้า
พอดีแหละโหลดหนึ่ง บ่เหลือดอก
น้ำที่ดินจะเข้ากระตุกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เช้าบ่พามัดขาวท่านผู้ชม อืมบ่แล้วละถามหมู่ว่ามัดขาวไผรวมโอ้ยกูขี้เดียจ
บ้ามัดเข่าเฮาบ่ได้รวมได้นี่
พุ่นน่ะ
แน่นอยู่ได้นี่
อืม เข้าไปเหยียบลงบาทเดียวโยก
ไม่เล็กนะครับ
เอาไปเล่นเอาไปแล้ว
เอาเป็นน้ำเขาอยู่เด้อ ลองบ่ลอง
เอาเนาะพี่น้อง สาวโบกับสาวโบพาเพิ่นขับรถไทยมื้อนี้ มาเองมาเองแม่มาเองเพิ่นบอกว่าแม่มาเองมื้อนี้
ลง ไม่แม่ลง
เลี้ยวเลยกำเลี้ยวกำเลี้ยว เอา ข้างนั้น โอเค
ขนเข่าท่านผู้ชม ขนเข่าขนเข่า แล้วมันถึงมือแล้วนะลินเอ้ย อ้าวมือโปไปอีกแล้ว <laughs> อ้าเท่าลูกข่อยกะเก่งอันนี้ลูกชายข่อยกะคนเขาได้ โอ้ย คนเขาปะนี้ฝนท่านผู้ชม ฝนมาแหละอาณาหญ้าบาดมือหญ้าคมเปล่า
เนี่ยคนบ้าบาปเนี่ยเขา
ใช้ใช้เกี่ยวเลยเด้
เราไปทำลงลง
เอา
มันนัก เดี๋ยวจะลุงจะไปน้ำบ่
แล้วแต่มันไปโลด
ลิ้นเด้ลิ้นลิ้นอยู่ลุมเด้ลิ้น
อาณา
ลิ้นมาก็อยากไปน้ำแล้วมันบ่มีหมู่
อีนางอยู่พี่ลูกเกี่ยวข่าวไว้พันขืน
นั่งอยู่เกี่ยวข้าวน้ำไอ้กินข้าวหนึ่งเด้อ
ส่งขนมมาฝากเนาะ
ซื้อขนมมาฝาก
ให้ชาบัวผ้ากระบะโลตัสไปตลาดนัดบันดงท่านผู้ชม
หาเบี้ยบอกไปกันยาค่ะ
เดี๋ยวบอกไปบ้ารถมันนัก
ซื้อของมาฝากดอก
บอกรถรถมันนักลงก่อนยางน้ำเท้าทำเท้าทำก็จะลงยาง ลงลง
เจ๊ทำมาไปนั่นนะ
เออเดี๋ยวบ่าวสิขี่รถลงมาหาก็เท้าทำอันนี้เอารถเอาของขึ้นไปเก็บก่อน มอกให้มอกให้มอกลิ้น ลิ้นยังมอกนั่งไปน้ำไอเบี้ยก่อน
แม่ครับไปน้ำพาถามเด้อ
ไปโลดไปโลด
เหมาะนะฮะ มาพี่มาไว้มาพี่มา
โอเคมื้อนี้เฮาก็ขึ้นแล้วเนาะท่านผู้ชม อ้าโธ่ เขา มื้อนี้ก็ขึ้นก่อนค่ำแล้วมืดละ อึบ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วขอบคุณทุกหม่องทุกบ่อนที่เข้ามารับชมและติดตาม ไปแล้วสบายดี